วัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอูหมอดูจิตอาสา พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมา จิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ วันนี้ผมก็ยังคงอยู่กับแขกรับเชิญของผม พี่บัญชา สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับพี่บัญชาเป็น ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโหราศาสตร์ และเลขศาสตร์ วันนี้พี่บัญชาจะมาเป็นพิธีกรร่วมกัน ในการที่จะมาบรรยายพยากรณ์ของเดือนตุลาคม 2565 นะครับ จากการที่ เดือนกันยายนนั้น ดาวพุธหรือดาวสีนั้นได้เล่นบทเป็นโจร คำพูดที่มีการผิดกันเกิดขึ้นจะมีปัญหาเรื่องปากเรื่องเสียง ดาวอังคาร ที่จะเกิด อุบัติเหตุอุบัติภัยกัน ตอนนี้ได้มีการย้ายละ
ครับ
แต่ละราศีจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ ครับพี่บัญชาครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่
ครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่สุรินทร์นะครับ บ้านสวนสุขจิต สวนองุ่นคูนานะครับ
ครับผม
พิกัดอยู่ที่ บ้านเลขที่1/1หมู่9บ้านศรีนวล ตำบลสังขะอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับผม
ถ้าสนใจที่จะติดตามเรื่องฉากสวยๆอย่างบอนสีพวกนี้ก็ติดตามได้ใน Facebook นะครับ
ครับ
นาชาพอเพียงเพียงพอนะครับ จะมีรูปบอนสีของชายชนอยู่ในนั้นเป็นเอกลักษณ์นะครับ
ครับผม ครับ
ก็ฝากติดตามในส่วนนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับอย่างไรก็ตามฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตาม กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆคนนะครับในการที่จะสรรสร้างคลิปดีๆออกมาครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับว่ามีแต่ละราศีจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ครับผม
ครับมาพยากรณ์ชาวราศีกุม ประจำเดือนตุลาคม 2565 ครับจะมีเกณฑ์อะไรบ้าง ที่จะเกิดขึ้นการงานการเงินแล้วก็ความรักนะครับผมจากช่วงเดือนนี้ มีดาว2ชุดที่จะทำการย้ายก็คือ ดาวอังคารใช่ไหมครับพี่
ครับ
ครับผมแล้วก็มีดาว146
ใช่ครับ
641อ้าวโอเคเหมือนกัน
อ่า ครับ
ครับผมจะมีเกณฑ์อะไรดีบ้างเอ่ย
งวดนี้มาหรือเปล่า 146
ไม่ได้ใบหวยนะ <laughs> อ๋อไม่ได้ใบหวยครับผม
641 อ๋อ ผมกะแล้วนะ
อ๋อ
โอเคครับยังไงก็ สำหรับชาวราศีกุมคำพยากรณ์ ประจำเดือนตุลาคมนะครับ ซึ่งดาวประจำเรือนของราศีกุม ก็ยังอยู่ ที่ ในภพสหัชชะอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ยังติดเที่ยวอยู่ ไปโน่นไปนี่อยู่เรื่อยๆแอบเที่ยวอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ไม่ได้ไกลอะไรก็ยังไปเดินทางกันอยู่เรื่อยๆ ช่วงนี้การเงินก็ยังจะต้องมีในเรื่องของเขาเรียกว่าเปลี่ยนบุคลิกหน่อย
ครับ
จากที่เราเคยอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าทำอะไรเป็นสองสีอยู่เรื่อยๆ ช่วงนี้อาจจะเป็นรายได้ที่เข้ามาในทางของ สายตรงคือ สายมูสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นเกษตรในเรือนกระดุมพระหรือเรือนรายได้ของเรานั่นเอง การเงินและก็รายได้การงานอะไรต่างๆก็จะมาจากตรงนั้นนะครับคนที่ ทำอะไรที่ เขาเรียกว่ายังมี ติดปลายนวม ใส่ซองใต้โต๊ะอะไรพวกนี้ก็ยังจะต้อง ระมัดระวังกันสักนิดนะครับเพราะว่า ดาว ราศีนี้ เขาไปอยู่ในเรือนของ ภพสหัชชะเขาเรียกว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้น หรือว่าการเกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันด่วนเปลี่ยนแปลงอย่างว่องไว
ครับผมครับ
ครับจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วทีนี้ ชาวราศีกุมในช่วงนี้นะครับ มันจะมีแรงบีบมาจาก ดาวใหญ่สองดวง คือทางพุทธและ ทางธรรมและทางมารเขาบอกไว้อย่างนี้นะครับ
ครับผม
ดาวมารหรือดาวโจรก็คือดาวเสาร์ จะเป็นมรณะ บีบกับดาวพฤหัสที่เป็น ดาวเกษตรที่เป็นกระดุมพระอยู่ จะบีบอยู่ กึ่งกลางนะครับดังนั้น ความโดดเด่นของมัน ดาวดวงไหน จะโดดเด่นและให้คุณมากที่สุดก็คือดาวพฤหัสที่เป็นกระดุมพระเพราะว่าดาวพฤหัส อยู่ในภพ กระดุมพระหรือรายได้การเงินที่ให้คุณกับเราแต่ดาวเสาร์ จะเป็นมรณะ เป็นวินาศ
วินาศครับผม
ในฐานดวงของเรา
ครับ
ดังนั้นการที่เราจะทำอะไรแบบ ไม่ตรง ไม่เข้าตามตอกออกตามประตูหรือไม่ถูกไม่ต้องอาจจะทำให้เราเกิดปัญหาตามมาก็ได้ อย่างที่ผมอธิบายให้ฟังในคลิป ก่อนๆนะครับที่เป็นคำพยากรณ์ของชาวราศี กุมในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา ก็คือ ถ้าเราทำดีเราก็ได้ดีถ้าทำไม่ดี ก็เข้าไปจำศีลในมุ้งสายลวดนะครับ อาจจะได้เป็นอย่างนั้นก็เป็นได้นะครับ ทีนี้ความเปลี่ยนแปลงจากเดือนกันยา จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ก็เกิดจากอิทธิพลของดาวอังคาร ที่เดิมแล้วจะเป็นดาว ในภพพันธุนะครับ ทีนี้ภพพันธุเนี่ยเขาจะย้ายมาอยู่เป็นปุตตะสำหรับ ชาวราศีกุม ดังนั้น ช่วงนี้คุณอาจจะปากเปียกปากแฉะกับลูกหน่อยนึง นะครับบุตรบริวารลูกน้องคุณอาจจะต้องจ้ำจี้จ้ำไชเขามากขึ้น
ครับผม
เพราะอะไรเพราะว่า
ดาวอังคาร
ดาวอังคารย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนปุตตะซึ่งเป็นเจ้าเรือนเดิมของ ดาวพุธนั่นเอง
ครับผม
แล้วต่อมาก็คือดาวอาทิตย์ที่เป็นภพปัตตนิ ดาวพุธที่เป็น มรณะ ย้ายมาอยู่ร่วมกันกับดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนสุภะ ดังนั้น การทำงานการดูแล take care เอาใจใส่ คนรอบข้าง จึงจำเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำ ดังนั้น บางทีเราอาจจะเป็นมองว่ามันเป็นสิ่งน่าเบื่อนะแต่ว่า ได้ผลดีทีเดียว การเอาใจใส่ดูแล โดยเฉพาะ ผู้ใหญ่ นะครับผู้บังคับบัญชาอะไรพวกนี้ จะทำให้เราได้ เลื่อนยศเลื่อนขั้น
ครับผม
เลื่อนตำแหน่งได้ อย่างดีเลยนะครับ
ครับ
ดังนั้น อย่าขี้เกียจนะครับ ที่ผมบอกว่าอย่าขี้เกียจตรงนี้ก็คือ การเขียนรายงานการส่งเอกสารการทำเอกสารการทำสัญญาอะไรต่างๆต้องระมัดระวังอยู่นิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพุธ ดาวแห่งเอกสารดาวแห่งการเจรจา สิ่งต่างๆควรจะทำให้เป็นลายลักษณ์อักษร ที่แน่นอน และก็ชัดเจน เพราะว่าดาวดวงนี้เขามาจากเรือนมรณะนั่นเอง
ครับผม
แล้วต่อมา ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพตอนนี้ไม่มีอะไรมากครับมีอยู่แค่ในเรื่องของ เรื่องในช่องปาก ก็ควร ระมัดระวังหน่อยหนึ่งอาจจะเป็นร้อนในอะไรพวกนี้นะครับ
ครับผม
ครับก็ไม่ได้มากมาย แล้วทีนี้ดาวเกตที่ยกเข้ามาล่ะมีผลอะไรยังไงบ้าง ดาวเกตเป็นดาวตัวแทนของอากาศธาตุหรือถ้าสายมูสายอะไรต่างๆเขาจะบอกว่าดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ย้ายมาอยู่ภพลาภะ ดังนั้น ช่วงนี้เราอาจจะเป็นคนฝันแม่น อาจจะมีโชคเล็กๆน้อยๆจากความฝัน แต่ก็เป็นแค่ทริคที่ใช้แนะนำ โดยทั่วไปสำหรับ ช่องหมออูของเรานะครับ
<laughs>
ก็คือ เชื่อได้แต่อย่าเชื่อเยอะ เดี๋ยวจะหมดแยะ แล้วจะมาโทษหมอจิตอาสาไม่ได้นะครับ
ครับผม
ครับผม ดังนั้นโอกาสดีๆของเราอยู่ที่ ความดีที่เราทำ จงภูมิใจนะครับที่จะทำความดีเพราะว่าชาวราศีกุมช่วงนี้ความดีเฟื่องฟู ความชั่วปรากฏแน่นอนครับ ถ้าท่านที่ทำดีอยู่แล้วจงภูมิใจที่ตัวเองได้ทำไว้ดีแล้วแล้วมันจะให้ทุนคุณใน วันนี้และวันต่อๆไป ส่วนใครที่ทำไม่ถูกไม่ต้อง ละได้ควรละลดได้ควรลดเลิกได้ควรเลิกนะครับ ยังไงก็ ขอเตือนด้วยความหวังดีและความปรารถนาดีจาก หมอจิตอาสาของเรานะครับ
ครับผม
ยังไงก็หมออูช่วยเสริมด้วยนะครับ
ครับผม ได้ครับผมจากที่เราฟัง ความเป็นมาเป็นไปของดาวแต่ละดวงที่มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นปุ๊บผมก็ขอกลับมาเสริมในที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่แรกแล้วว่า ส่วนของดาวอังคารนั้นก็ให้ระวังนะครับผม เนื่องจากมันเจอคู่ เขาเรียกอะไรนะ คู่ปากกล้าปากขยันไม่ใช่ละ
คู่ปากกล้า ครับ
โอเค
ขยันปาก
ขยันปากครับ ก็ให้ระวังเกี่ยวกับบุตรบริวารเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันบ้าง
ครับ
การมีปากเสียงกันครับอันนี้ส่วนหนึ่งทุกอย่าง ใช้เวลาใช้สติ อย่าใช้อารมณ์ เพราะดาวอังคารนั้นเป็นตัวของอารมณ์ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับผมฮะก็เป็นการเตือนไว้ว่าไม่ดี ส่วนในเรื่องของที่เมื่อกี้มีการเกริ่นกันไปแล้วว่า มีอะไร ขอให้ถูกทำให้ถูกตามที่ นายสั่งทำตามที่เจ้านายว่า
ครับ
เกณฑ์จะดีพอวิ่งกลับมาดูภพสุภะอ้าวเห็นแล้ว สิ่งที่ดีๆก็จะบันดาลเข้ามาใน146นี้
ใช่ครับ
ครับผม รายได้อาจจะมีโบนัส มีค่าคอมก็เป็นไปได้ทั้งนั้นถ้า
ครับ
จากความเมตตา
ครับ
จากการที่เราเชื่อฟัง
ครับ
ครับผมเดินไปที่ถูกทาง ครับผมส่วนดาวอีกดาวหนึ่งที่พี่พูดเมื่อกี้คือดาวเกต
ครับผม
ดาวเกตนั้นมาในภพของลาภผล ลาภผล การไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะอีกเกณฑ์หนึ่งนะครับผมที่จะมีแนวที่ดีอันนี้ขอยกไว้ว่าสำหรับ ดาวที่มีการลอยอยู่ณวันนี้เท่านั้นไม่เกี่ยวกับดวงส่วนตัว
ครับผมใช่ครับ
ครับผมมันจะมีเอฟเฟกต์คนละแบบกันครับ ทำดีโอกาสของชาวราศีกุมที่จะมีลาภมีผลก็วันนี้ก็มีเกณฑ์ที่ดีอยู่เช่นกันนะครับผม ครับผมเดี๋ยวก่อนจะปิด คลิปการพยากรณ์นี้พี่มีอะไรเสริมอีกไหมครับ
ครับก็ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเล็กๆของเราหมออู
ครับ หมอ
หมอดูจิตอาสานะครับ
จิตอาสานะครับ
ยังไงก็กดติดตามคอยเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
ครับ
แล้วเราจะได้ เห็น คำพยากรณ์คำแนะนำดีๆ ทิศเล็กๆทิศน้อยๆที่เราคอยแนะนำให้กับชาวราศีต่างๆใน
ครับผม ครับ
ทุกๆเดือนนะครับ
ครับ
ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับคิดดีทำดีมีเงินใช้ร่ำรวยร่ำรวยครับ
ครับโชคดีนะครับ ครับโชคดีครับสำหรับชาวราศีกุม